เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีชทุกคนนะครับก็สำหรับในวันนี้ครับมันก็มาถึงแล้ว เราจะมาขอต่อซีรีส์ที่ไม่ได้ทำมานานแล้วครับนั่นก็คือซีรีส์รัฐบาลโลกครับที่เรียกได้ว่าเกือบจะลืม อี พี ไปไปแล้วแต่คือมันยังขาดขาดครับคนคนนั้นก็คือตัวละครที่แฟนๆวันพีชทุกคนเนี่ยต่างก็รักและก็เอ็นดูเขามากๆนะครับเป็นสาวน้อยสุดโมเอะเลยครับนั่นก็คือจอมพลใจหมาที่หน้าหนาและขาแพลงกับซาคาซุกิเจ้าของฉายาอาคาอินุอดีตพลเอกหมาแดงครับผม ครับผมก็สำหรับในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับไอ้กับเขากันให้มากขึ้นกันอีกนิดนึงนะครับกับผู้นำของทหารเรือยุคใหม่สุดแข็งแกร่งครับผมซึ่งเป็นอดีตพลเรือเอกครับ หนึ่งในขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของรัฐบาลโลกครับที่ปัจจุบันเนี่ยนั่งแท่นตำแหน่งจอมพลเรือครับนั่นก็คือซาคาซุกิเจ้าของฉายาอาคาอินุครับ ก็ฉายาของเขาก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับคำว่าอากะเนี่ยก็แปลว่าสีแดงครับส่วนอินุเนี่ยนั่นก็คือหมานั่นเองครับฉายาหมาแดงอาคาอินุของเขาที่เป็นหมาเนี่ยก็มาจากใจของเขาไม่ใช่ <laughs> คือก็ให้มันสอดคล้องกับพลเอกอีกสองคนนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนิทานของญี่ปุ่นเรื่องโมโมทาโร่ครับที่เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่เกิดจากลูกท้อครับ เป็นเด็กหนุ่มใจกล้าครับที่มีขนมคิบิดังโงะสุดวิเศษครับที่เอาไปให้พวกสัตว์เสพแล้วก็รู้สึกลอยครับอยากพิทักษ์คุณธรรมขึ้นมาทันทีครับโดยสัตว์ที่ร่วมทางไปกับโมโมทาโร่เนี่ยก็มีหมามีลิงแล้วก็ไก่ฟ้าครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก๊วนนั้นเนี่ยก็ได้ร่วมออกเดินทางออกทะเลกันไปปราบยักษ์ครับ ส่วนต้นแบบของตัวละครตัวนี้นี่ก็ทั้งรูปร่างหน้าตาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากนักแสดงชาวญี่ปุ่นรุ่นป๋าอย่างคุณซุงาวาระบุนตะนะครับเป็น ดาราชายยุคปี หกสิบ ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณลุงแกเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองด้วยวัย แปดสิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วนชื่อจริงของตัวละครที่ชื่อซาคาซุกินั้นเนี่ยก็แปลว่าถ้วยเหล้าครับหรือจอกสาเกนะครับประมาณนั้นครับโดยสาเหตุที่ตั้งชื่อนั้นเนี่ยก็เพราะว่าอาจารย์เออิจิโร่โอดะเนี่ยแกเอามาจากตัวละครในหนังที่คุณซุงาวาระบุนตะเนี่ยแกแสดงครับชื่อเรื่องเกนไดยากุซ่าภาคซาคาซุกิไคเอชิมัสนั่นเองครับ ซึ่งทั้งบุคลิกแบบยากุซ่าแล้วก็ลายสักหรือหน้าตาท่าทางอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็มาจากตัวละครที่คุณซุงาวาระบุนตะเนี่ยแกแสดงครับผม อ้างอิงจากหนังสือวันพีชเล่มที่ หนึ่งพัน หรือเล่มที่แจกในฟิล์มแซดเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจอมพลอาคาอินุของเราเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า ปีครับแล้วก็เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคมครับซึ่งที่มาของวันเกิดเนี่ยก็คือวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับเป็นวันสำคัญของญี่ปุ่นครับนั่นก็คือวันแห่งนักศึกษาสาวครับ หรือที่เรียกว่าวันโจชิไดเซโนฮิครับซึ่งวันที่ สิบหก สิงหาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับเป็นวันที่นักศึกษาสาว สาม คนแรกของญี่ปุ่นครับได้สอบผ่านแล้วก็เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยโทโฮคุอิมพีเรียลครับซึ่งในปัจจุบันนั่นก็คือมหาวิทยาลัยโทโฮคุนั่นเองครับซึ่งก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับจอมพลหมาสาวของพวกเรานะครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆครับ จริงๆแล้ววันเกิดของซาคาซุกิเนี่ยก็มาจากวันเกิดของคุณซุงาวาระบุนตะครับซึ่งเป็นต้นแบบของตัวละครตัวนี้นะครับที่เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ก็แค่นั้นแหละครับ ส่วนเรื่องส่วนสูงของซาคาซุกิเนี่ยยังไม่มีบอกนะครับแต่ว่ามันจะต้องสูงเกินสามเมตรแน่นอนครับเพราะว่าตอนที่ยืนเทียบกับจินเบที่สูงถึงสามเมตรกว่าๆเนี่ยอาคาอินุเนี่ยยังสูงกว่าจินเบอีกครับนี่คนหรืออะไรเนี่ย สำหรับจอมพลอาคาอินุของพวกเราเนี่ยครับเป็นผู้ใช้พลังความสามารถพิเศษจากผลปีศาจสายโรเกียอย่างผลมากุมากุครับเรียกว่ามากุมากุนะครับไม่ใช่มาคุนะเพราะว่ามันเป็นตัวกึครับผมตัวเสียงกอไก่หรืององูก็ได้แต่ไม่ใช่คอควายครับผมโดยคำว่ามากุนั้นก็มาจากคำว่ามักกุมะหรือแมกมานั่นเองครับก็เป็นความสามารถที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถกลายเป็นสสารเช่นแมกมาได้ครับโดยตัวของเขาสามารถสร้างแล้วก็ควบคุมแล้วก็กลายสภาพเป็นแมกมาได้ ก็ต้องขออธิบายเสริมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับแมกมาเนี่ยก็คือมันเป็นหินร้อนเหนียวหนืดครับที่เคลื่อนตัวได้อยู่ใต้พื้นโลกครับซึ่งเกิดจากการหลอมละลายของส่วนประกอบต่างๆระหว่างเปลือกโลกกับแกนโลกหรือก็คือไอ้ตรงส่วนที่เรียกว่า mantle นั่นแหละครับผมโดยที่แมกมานั้นเนี่ยก็เป็นของเหลวข้นๆที่มีความร้อนแบบมหาศาลครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีก๊าซละลายและก็ความดันอัดแน่นอยู่ในนั้นครับซึ่งแมกมาเนี่ยอยู่ใต้พื้นโลกครับแต่ลาวาเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับลาวาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกพ่นออกมาจากภูเขาไฟนะครับซึ่งองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยมันต่างกันนิดหน่อยครับก็คือมันเป็นของเหลวเหนียวหนืดเหมือนกันแต่ว่าลาวานะมันจะไม่มีก๊าซและความดันอัดแน่นอยู่เหมือนกับแมกมานั่นเองครับก็คือแมกมาเนี่ยมันอันตรายร้ายแรงกว่ามากสรุปง่ายๆก็คือพลังของอาคาอินุเนี่ยแม่งน่ากลัวชิบหายนั่นเองครับผม ช่วงปี สองพันสิบสี่ ครับอาจารย์โอดะเคยให้สัมภาษณ์แบบขำๆครับว่าเขาคิดว่าผลปีศาจยางยืดเนี่ยแหละเหมาะกับลูฟี่ที่เป็นตัวเอกมากที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าให้คนที่มีพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆเป็นตัวเอกตัวอย่างเช่นถ้าให้ซากาซุกิเป็นตัวเอกนะครับวันพีชเนี่ยก็คงจะเขียนแค่ปีเดียวจบนั่นแหละมันก็คงจะตามหาวันพีชได้อย่างง่ายดายครับ ซาคาซุกิหรือจอมพลอาคาอินุเนี่ยครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ ส่วนในอนิเมะก็คือตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดครับให้เสียงพากย์โดยคุณฟูมิฮิโกะทาชิกิครับผู้ให้เสียงพากย์เดียวกับอิซาโตะจาก Angel Blade นะครับแล้วก็ให้เสียงพากย์ซาราคิเคมปาจิจากเรื่องบลีดเทพมรณะครับ
あのアホはもう海軍を辞めた男ですけ。どこで何をしちょろうがわしらには関係ありゃせんので。
ส่วนผู้ให้เสียงพากย์ภาษาไทยก็คือพี่หนึ่งภัทรวุฒิสมุทรนาวีครับผม
ยังไงซะหนวดขาว มันก็เป็นแค่ไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้จากยุคก่อน
ขี้แพ้เหรอ แล้วมึงจะทำไมจะทำไมมึงจะห้ามปากดีนะ ตัวของซาคาซุกินั้นเนี่ยเข้าเป็นทหารเรือสังกัดรัฐบาลโลกตั้งแต่ยังหนุ่มๆนะครับแล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าฝีมืออันสูงส่งของเขา แล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าตัวของเขานั้นรักความยุติธรรมมากครับตั้งแต่ยังเด็กตัวกระเปียกสวมไนกี้แฟชั่นรุ่นเปิดทีนเนี่ยก็สังเกตได้จากหมวกเขาครับที่เขียนคำว่าเซกินะฮะหรือความยุติธรรมครับดังที่สลักอยู่ข้างหลังเสื้อของพวกเหล่าทหารเรือทุกคนนั่นเองครับ และด้วยความที่เขารักความถูกต้องยุติธรรมอย่างแรงกล้าครับทำให้เขามีความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณที่เข้มแข็งในการรักษาหรือยึดติดและคิดจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อความยุติธรรมนะครับตัวอย่างก็เช่นในตอนที่อายุ สามสิบสาม ปีในขณะนั้นเขาได้เป็นหนึ่งในกำลังทหารที่เข้าร่วมช่วยเหลืออพยพผู้ประสบภัยและทำลายโอฮาร่าให้สิ้นซากซึ่งเขาก็ได้ฆ่าคนบริสุทธิ์จากโอฮาร่าบนเรือส่งตัวทิ้งทั้งหมดโดยการยิงถล่มเรือช่วยเหลือเพื่อความยุติธรรมในตอนสงครามมารีนฟอร์ดก็ได้ปากดีใส่หนวดขาวจนเอสต้องย้อนกลับมาหวังตบปากไอ้แกนี่ให้หายแค้นแต่พอถูกจองจำมาเป็นเวลานานเรี่ยวแรงก็แทบไม่มีแถมพลังผลปีศาจยังแพ้ทางอีกก็เลยถูกจอมพลหมาแดงของเราจัดการได้อย่างง่ายๆซึ่งจริงๆถ้าปล่อยให้เอสถูกหนวดขาวช่วยเหลือกลับไปได้ก็จะจบเรื่องด้วยดีแล้วแท้ๆแต่เขาก็ได้พุ่งเข้าไปฆ่าลูฟี่แต่ได้เอสติดมือมาด้วยแต่เขาก็ยังไม่หนำใจและก็คิดจะฆ่าลูฟี่ต่อพร้อมทั้งลั่นวาจาว่าจะไม่ปล่อยให้เชื้อชั่วได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้พร้อมทั้งยืนพล่ามน้ำท่วมทุ่งทั้งๆที่ไม่รู้ว่าลุงกราฟแทบจะพุ่งเข้าไปเอาเลือดหัวมันมาล้างตีนซะตรงนั้น หลังจากที่จัดการกับพวกโจรสลัดแล้วเขาก็ยังสู้แล้วก็สั่งการให้ทหารเรือสู้เสี่ยงตายไปเรื่อยๆโดยไม่สนว่าคนรอบข้างจะตายไปสักกี่ชีวิตซึ่งแม้แต่ทหารเรือที่ไม่มีความผิดอะไรเข้ามาขวางเขาก็พร้อมที่จะฆ่าทิ้งได้แบบไม่ใยดีทั้งหมดนี่ก็เพื่อความยุติธรรม คือถ้าลุงมึงจะรักความยุติธรรมขนาดนี้มึงเก็บเงินซื้อแหวนไปขอแต่งงานกับความยุติธรรมของมึงและอยู่กินกับมันเลยนะ ครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของการรักความยุติธรรมแบบเวอร์เกินไปหรือการรักความยุติธรรมแต่ไม่ถูกทางนะครับ เพราะว่าต่อให้เรารักแค่ไหนก็ไม่ควรจะลุ่มหลงไปกับมันขนาดนั้นครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นบางๆครับระหว่างคำว่ายึดมั่นในหน้าที่อย่างถึงที่สุดกับคำว่าทำอย่างบ้าคลั่งนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เซนโงคุประกาศลาออกจากการเป็นจอมพลแห่งกองทัพเรือครับ เขาก็ได้เสนอชื่อให้คุซันเนี่ยขึ้นเป็นจอมพลแทนเขาแต่ว่าทางเบื้องบนหน้าส้น ก็ไม่ยอมนะฮะก็ได้ส่งชื่ออาคาอินุเนี่ยขึ้นเป็นแทนครับแล้วก็ด้วยความรักเพื่อนนะฮะและความยุติธรรม เขาก็เลยนัดไปกระทืบกันกับคุซันแล้วก็สู้กันแบบเอาเป็นเอาตายเพื่อแย่งชิงตำแหน่งจอมพลนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการต่อสู้แบบลูกผู้ชายและมีความยุติธรรมมากครับเพราะว่าอาคาอินุเนี่ยแม่งชนะทางคุซันด้วยพลังผลปีศาจอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เขาสามารถชนะมาได้ด้วยการทำร้ายฝ่ายตรงข้ามจนพิการทั้งหมดก็เพื่อความยุติธรรม และในปัจจุบันครับเขาก็คือจอมพลผู้เปลี่ยนนโยบายในการคัดเลือกทหารระดับสูงครับที่เน้นทหารเรือที่แข็งแกร่งและก็เด็ดขาดเข้ามาร่วมกองทัพครับทำให้กำลังพลของกองทัพเรือรุ่นใหม่เนี่ยยกระดับและแข็งแกร่งขึ้นมากเช่นกันครับและก็รวมทั้งความยุติธรรมของพวกแม่ง ที่ไม่รู้ว่ามันจะยังเป็นความยุติธรรมได้อยู่หรือเปล่า ครับผมก็ขอจบโปรไฟล์คร่าวๆของจอมพลผู้รักความยุติธรรมซาคาซุกิไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับถ้าเกิดจะ dislike เพราะไม่ชอบอาคาอินุเนี่ยอย่าทำแบบนั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดจะ dislike กดไม่ชอบเพราะเกลียดผมหรือไม่ชอบวิดีโอเนี่ยจัดเต็มมาเลยสบายมากครับผม แล้วก็ขอขอบคุณ fan art ของเพื่อนๆที่ส่งเข้ามาในแฟนเพจ จี ดี ซี นะครับเป็นช่วงหลังสอบหรือในระหว่างสอบพอดีเนี่ยก็ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปครับส่วนวัยทำงานอย่างพวกเรานี่ก็สบายแล้ว โอเคครับก็ขอตัดเข้าสู่ช่วงสนทนาสิบห้าคอมเมนต์เลยแล้วกันครับโดยเราจะนำคอมเมนต์เก่าๆก่อนๆของวิดีโอแก่ๆเนี่ยมาสุ่มคอมเมนต์โดยใช้เว็บสุ่มๆนะครับสุ่มคอมเมนต์ขึ้นมาพูดคุยครับไปที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ พี่คิดว่าลาบูนกับสุนิชาใครตัวใหญ่กว่ากันครับ มันก็ต้องสุนิชาสิฮะเพราะว่าตัวของสุนิชานี่คือใหญ่สุดๆไปเลยนะคือแบบว่ามันแบกอาณาจักรนึงไว้บนหลังเลยฮะ โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สองกันดีกว่าครับ นอนมากๆดูแลตนเองด้วยผมมีคำถามข้อหนึ่งถ้าพี่ได้ไปอยู่ในโลกปีศาจเรื่องคนเก่งฟ้าประทานพี่ต้อมนั้นเลือกที่อยู่ฝั่งใครโยมิมุคุโร่ไลเซน อืมถ้าเลือกได้นะผมผมขออยู่กับไลเซนดีกว่าครับดูเป็นคนดีที่สุดแล้วในสามปีศาจแล้วก็สมก็เป็นพ่อพระเอกด้วยนะแล้วก็ back เขาเนี่ยดีมากครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนไลเซนเนี่ยคือแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สามมาดีกว่าครับ ผมเพิ่งเข้ามาฟังวันแรกที่รีวิวก็โอเคนะครับวันพีชแต่ที่ชอบจริงๆตรงตอบคอมเมนต์ครับฮามากๆ <laughs> ทำวันพีชต่อไปนะครับสู้ๆครับดูกันมาตั้งแต่ซื้อแผ่นจากเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าปากซอยยันเรียนจบจะแต่งงานสู้ต่อไปครับทำมาดีแล้วครับมีแนวทางของตัวเองครับหลายๆคนที่ชอบด่าชอบว่าคนเหล่านั้นพวกเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันครับงานเขาคือรอด่านี่แหละครับฮ่าฮ่าฮ่าอืม แต่ละคนนี่ก็มีหน้าที่ที่ต่างกันเนาะก็โอเคครับผม สำหรับคนที่รอด่าอย่างเดียวก็ขยันทำงานนะครับ คงจะเหนื่อยแย่เลย
ฉันโคตรซึ้งเลยว่ะ
ฉันซึ้งเขาก็ซึ้ง
โอเค แกซึ้งด้วยเหรอ
ใช่ ซึ้งจนพูดไม่ออกอึ้งไปเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอเค
โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สี่เลยดีกว่าครับ พี่ต้อมครับตอนที่โรเจอร์ถูกประหารเอสเกิดหรือยังครับยังครับผมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่ห้าเลยดีกว่าครับ พี่ต้อมช่วยอ่านให้ออกหน่อยนะครับ ครับผมอ่านแล้วครับโอเคครับผมไปที่คอมเมนต์ที่ห้าใหม่อีกรอบดีกว่าครับ พี่ครับที่ญี่ปุ่นมีเกมการ์ดอะไรหนุกๆแนะนำบ้างอะครับ โห เรื่องนี้ผมไม่ค่อยสันทัดเลยฮะชีวิตก็เล่นแค่ยูกิโอเกมการ์ดอย่างเดียวคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเกมการ์ดมันเยอะมากๆเลยฮะขนาดแบบนักฟุตบอลดารานักร้องเกิร์ลกรุ๊ปอนิเมะเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมันมีทำเป็นการ์ดเกมหมดเลยฮะเป็นการ์ดพลังการ์ดนู่นการ์ดนี่อะไรครับแล้วทีนี้มันมีคนเล่นเยอะด้วยไงแล้วแม่งเล่นกันทุกรูปแบบฮะคือแปลกมากไม่ว่าแม่งมีการ์ดอะไรออกมามันก็จะมีพวกกลุ่มคนที่เล่นการ์ดพวกนี้เสมอครับแต่ถ้าแบบที่เห็นเยอะๆนะแบบเป็นหลักๆผมคิดว่าน่าจะเป็น Battle Spirit กับ Vanguard มั้งฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ โอเคไปที่คอมเมนต์ที่หกกันดีกว่าครับ พ่อมึงตายแฮ่โอเค
ช่วยไม่ได้เพราะมึงถลำเลยเถิดจนล้ำเส้นไอตัวตลกมึงชักเตลิดผู้ให้กำเนิดจำไว้อย่าเสือกสะเอะเอามาล้อเล่น
ไปที่คอมเมนต์ที่หกใหม่ดีกว่าครับ จะเป็นไปได้ไหมว่าผลปีศาจเกิดจากการสร้างของรัฐบาลโลกในอดีตเพื่อมาเอาใช้โค่นเผ่าดีและหลังจากนั้นก็กระจายไปทั่วโลกเนื่องจากผู้ใช้ล้มตายในสง เผ่าดีนะครับผมโอเค
รู้ไหมนายพูดเหมือนรู้จักหมอนี่เลย ใช่
ไปที่คอมเมนต์ที่เจ็ดเลยดีกว่าครับ ถ้าข้อโคไดกับกาอาระในเรื่องนารูโตะมาสู่กันใครจะชนะครับ ก็ไว้ไว้สองคนนี้มาสู่กันก่อนแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไปที่คอมเมนต์ที่เจ็ดใหม่อีกรอบดีกว่าครับ พี่ครับคิดว่าไคโดจะจำกัดแจ็คทิ้งป่ะครับเพราะแพ้แค่ช้างแก่ๆหมายถึงกำจัดหรือเปล่าครับ
ฮะ ไม่เหรอ ไม่เหรอ ไม่แงอยู่แล้ว
คือช้างมันตัวขนาดนั้นเนี่ยมันไม่น่าสู้ได้อยู่แล้วแหละฮะแจ็คมันแค่ห้าวเกินไปเฉยๆฮะดูแล้วไคโดคงจะไม่กำจัดแจ็คหรอกฮะ เพราะว่ามันก็พอเป็นลูกสมุนที่ใช้งานได้อยู่ครับผมไปที่คอมเมนต์ที่แปดเลยดีกว่าครับ เป็นไปได้ไหนว่าโรเจอร์จะได้ต้นแบบมาจากกัปตันแจ็คสเปโร่ ไม่ ไปที่คอมเมนต์ที่เก้าดีกว่าครับ มึงจะได้ทำอืมโอเค
กูไม่ได้ง้อให้มึงแคปแต่รู้ไว้ด้วยว่าคนอย่างกูไม่ได้ขี่คอพ่อของมึงแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำเป็นเก่าเดี๋ยวโดนกูสอนการสับให้ดับคาเกมนึกว่ามึงตายไปนานแล้ว
ไปที่คอมเมนต์ที่เก้าใหม่อีกรอบครับ gladiuz KB ขอให้ได้ขอให้โดนพี่ต้อมหัวหน้าหน่วยของกลุ่มหนวดขาวไอคนที่มันใช้ปืนมันชื่อว่าอะไรอะพี่ต้อมแล้วมันมีพลังของผลปีศาจหรือไม่มีพี่ต้อม ก็คนที่ใช้ปืนของกลุ่มหนวดขาวเนี่ยชื่อว่าอิโซนะฮะก็เป็นหัวหน้าหน่วยที่สิบหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะส่วนเรื่องพลังผลปีศาจเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีไหมฮะก็คงจะไม่มีแหละมั้งเพราะว่าเห็นเขาใช้ปืนอย่างเดียวเลย ไปที่คอมเมนต์ที่สิบไปดีกว่าครับ พี่ครับพวกวินสโมกจะกล้าฆ่าลุงกระเทยเหรอครับไม่กลัวอีวานคอบกับคณะปฏิวัติเหรอครับผิดตรงไหนขอโทษนะครับอยากรู้ครับชอบพี่มากครับอืม
ถามได้เข้าเป้า
เออก็จริงเนาะถ้ามันจะทำแบบนั้นจริงๆ ก็คงจะมีเหลือแต่เฮ้ยแต่มันอาจจะทำได้มั้งเพราะว่าอีวานคอฟเนี่ยน่าจะเคลื่อนพลอยู่กับดากอนแล้วล่ะตอนนี้ถ้าไปก็คงไปฆ่าล้างบางกระเทยในเกาะอะครับ แล้วก็ค่อยแบบมีมีเรื่องกันภายหลังอะไรเงี้ยแต่มันไม่เป็นไรหรอกครับคงไม่ทำจริงหรอกครับเพราะว่าอาจจะแค่ขู่เฉยๆแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคงจะไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วล่ะ โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดเลยดีกว่าครับ พี่อ่านคอมเมนต์นี้หน่อยผมมีทฤษฎีพี่ครับเป็นไปได้ไหมว่าลูฟี่จะว่ายในน้ำได้ผมว่าลูฟี่จะว่ายน้ำและหลังจากเกาะเงือกลูฟี่ไม่ได้จมน้ำให้เห็นเลยอะอาจจะมีฉากที่พระเอกจมน้ำ แล้วปรากฏตัวเท่ๆขึ้นมาเพราะว่าจินเบได้ถ่ายเลือดให้ลูฟี่เพราะเกาะเงือกมีกฎว่าห้ามถ่ายเลือดให้กับมนุษย์อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้เพราะที่ไม่ให้ทำแบบนั้นเพราะกลัวมนุษย์หายใจในน้ำได้กลัวเกาะเงือกถูกบุกดูจากซันจิที่ได้เลือดจากกระเทยจึงทำให้เลือดกำเดาไม่ไหล นี่แหละครับราชาโจรสลัดคนใหม่แบบใหม่ในหัวโอดะฟันธงเลย
รอซะเมื่อยหู
ครับก็มีจินตนาการดีครับผมแต่สาเหตุที่มนุษย์เงือกเขา ไม่ค่อยอยากให้เลือดกับมนุษย์เนี่ยเราลองย้อนไปอ่านดูได้ครับผมเพราะว่า สิ่งที่มนุษย์ทำกับพวกมนุษย์เงือกไว้นะฮะหรือลองย้อนอ่านตอนของ Fisher Tiger ดูก็ได้ครับอืมน่าจะอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบสองเลยแล้วกันครับ ได้ อืมได้ได้ได้ ไปที่คอมเมนต์ที่สิบสองอีกรอบครับผมบลูคมันไปก๊อปปี้โพเนกลีฟแล้วใช่ไหมครับใช่ครับผมใช่ครับใช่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  ไปที่คอมเมนต์ที่สิบสามเลยดีกว่าครับ พี่ต้อมครับไอ้พวกที่มันด่าพี่ถ้าพี่จะลอยแพพวกมันผมว่าไม่ต้องเอาลงในวิดีโอหรอกครับผมกลัวว่ามันจะส่งผลเสียต่อพี่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งผมเป็นห่วงพี่มากนะครับกลัวช่องพี่หายถ้าไม่มีช่องพี่แล้วผมคงอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วขอให้สุ่มได้สาธุโอ้โห มันมันก็ไม่ขนาดนั้นมั้ง แต่อืมนั่นนั่นนั่นสินะฮะเพราะว่ายังไงมันก็เป็นการประจาน user อยู่ดีเนาะไอไอที่ผมทำไปเมื่อไม่กี่คอมเมนต์ก่อนใช่ไหมล่ะ เออเนาะ เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องแอบลอยแพแบบเงียบๆเนี่ยมันก็
ใช่ เป็นความคิดที่ดี จอห์น คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะตาย
ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับผมไปที่คอมเมนต์ที่สิบสี่เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับนานๆที่จะมาคอมเมนต์ผมว่าน้องต้อมชอบอะไรเหมือนผมเล่นเกมดูการ์ตูนก็แนวเดียวกันเลยครับผมเลยชอบดูคลิปน้องฮาดีแต่น้องปล่อยวางบ้างเถอะสำหรับเด็กไทยเกรียนๆมันทำให้น้องเสียสุขภาพจิตนะผมบอกตรงๆเลยเพราะเด็กหลายๆคนที่ผมเห็นเขายังแยกคำว่าทฤษฎีกับข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงไม่ออกเลยครับแล้วมาด่าน้องต้อมโดยเอาทฤษฎีซึ่งบางทีผมก็ได้ดูนะจากช่องอื่นที่เขาแนะทฤษฎีกันมาแต่ผมก็แยกแยะได้ว่าอันนี้เขาเดานะว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้เขาก็ย้ำกันนะว่าเป็นทฤษฎีหรือความเห็นเขาเองแต่เด็กไทยส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจน่าสงสารจริงๆเด็กไทยสมัยนี้สุดท้ายขอให้น้องทำคลิปที่แชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็น้องเล่นเกมอื่นได้เก่งมากอย่างล็อกแมนดูแล้วพี่ยังทำไม่ได้แบบนี้เลยฮ่าปอลออยากเห็นคลิป เอช เอ็กซ์ เอช อีกนะครับ ประวัติตัวละครก็ได้เรื่องเน้นก็ได้ครับ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีเนี่ย ก็ ขอบใจมากนะ
จริงๆผมก็รอฮันเตอร์กลับมาเขียนต่อนะครับแต่ว่าเหมือนจะไร้ความหวังซะเหลือเกินนะครับก็พอมันไม่มีมาเขียนต่อให้เราอ่านเราก็ไม่มีกระจิตกระใจทำเบยฮะ ครับโอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบห้าดีกว่าครับ พี่ต้อมชอบดู เอ วี ค่ายไหนครับขอเหตุผลที่ชอบด้วยครับ ฮ่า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  อืมถ้าค่ายที่ชอบนะถ้าให้เลือกก็น่าจะค่ายเพชรฉีดนะฮะ ผมชอบแสงกับมุมกล้องนะแล้วก็นักแสดงครับแล้วราคามันก็ประมาณ สองพันหกร้อย เยนอะไรเงี้ยมันก็ไม่แพงเหมือน Soft on Demand นะ Soft on Demand แม่งส่วนมากจะขายแบบเกือบเกือบ สามพัน เยนอะไรเงี้ยแต่ว่าค่ายนี้ไม่ค่อยมี story ดีๆเท่าไหร่ครับอีกค่ายก็ค่าย Moody อะครับเขาจะมีพวกคูปองชิงโชคแถมให้ในกล่องอะแล้วแต่ละอีเวนต์ด้วยฮะอืมอืมน่าจะอย่างนั้นเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมสมควรตอบไหมเนี่ยคือแบบเพื่อเด็กๆเนี่ยดูอยู่ โอเค เอาเป็นว่าขอจบมุมสนทนา สิบห้า คอมเมนต์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ มีเนื้อหาไม่เหมาะสมอะไรยังไงเนี่ยควรแนะนำผู้ปกครองด้วยแล้วกันครับผมโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงจุดๆนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ